คณะกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ภายใต้การนำของคุณสนั่น อังอุบลกุล ได้มุ่งมั่นขยายแนวทาง Connect the Dots เชื่อมโยงการทำงานจากเครือข่ายภาครัฐ เอกชน และประชาชนอย่างใกล้ชิด นับจากนโยบาย 99 วันแรก ที่ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จนเห็นผลเป็นรูปธรรมประกอบด้วย 1. กระจายวัคซีนอย่างทั่วถึง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนทั่วประเทศ มีส่วนสำคัญทำให้ไทยสามารถเปิดประเทศได้อย่างเต็มรูปแบบ จากการนำร่องเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนกรุงเทพมหานคร และขยายผลไปทั่วประเทศ จนนำมาสู่การฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและบริการ โดยในปี 2565 มีนักท่องเที่ยวต่างชาติถึง 11.8 ล้านคน และยังตั้งเป้าหมายปี 2566 ที่จะดึงชาวต่างชาติท่องเที่ยวไทยรวม 30 ล้านคน นอกจากนั้นยังได้มีบทบาทสำคัญร่วมกับภาครัฐ เดินทางเจรจาปลดล็อกผลไม้ไทย ให้สามารถส่งออกไปยังจีนได้อย่างสะดวก ภายใต้มาตรการ Zero Covid จนประสบความสำเร็จ 2. เร่งฟื้นฟูและยกระดับผู้ประกอบการไทยให้เข้มแข็ง หอการค้าได้มีการหารือกับสถาบันทางการเงินและหน่วยงานภาครัฐ ในการสนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้กับ SME เข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อฟื้นฟูกิจการ ยังได้ดำเนินกิจกรรมช่วยเหลือ และพัฒนาผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกหอการค้ามากกว่า 2,578 ราย ผ่านโครงการต่างๆ อาทิ โครงการ Big Brother บ่มเพาะและพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ ในลักษณะพี่ช่วยน้อง โครงการ TCC Business Accelerator นำผู้ประกอบการเข้าสู่กระบวนการประเมินความพร้อม เพิ่มโอกาสในการเจรจาการค้ากับ Modern Trade ร่วมกับสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยในนามกกร.นำร่อง Pilot Project Enhancing SME Capability for Competitiveness เพื่อให้ SME เติบโตอย่างรวดเร็ว 3. ผลักดันการปรับแก้กฎหมายกฎระเบียบต่างๆ จนสามารถปลดล็อกไปแล้วกว่า 938 กระบวนงาน เพื่อช่วยผู้ประกอบการให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างสะดวก และได้จัดทำรางวัลสำเภานาวาทอง เชิดชูเกียรติแก่หน่วยงานภาครัฐ ที่อำนวยความสะดวกภาคธุรกิจ จนเป็นที่ยอมรับและเป็นแบบอย่างของหน่วยงานภาครัฐยุคใหม่ นี่เป็นบทพิสูจน์แห่งความสำเร็จตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา จากความมุ่งมั่นตั้งใจของคณะกรรมการชุดปัจจุบัน และนอกจากนี้ยังได้ร่วมมือกับเครือข่ายหอการค้าดำเนินกิจกรรมเพื่อเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน ผ่านคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ได้แก่ ด้านการค้าและการลงทุน ส่งเสริมและยกระดับความสัมพันธ์กับองค์กรและหน่วยงานต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยร่วมกับกระทรวงต่างประเทศนำคณะภาคเอกชนไทย เดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการ ครั้งแรกในรอบ 32 ปีนำมาสู่การเดินทางเยือนไทยของคณะภาคเอกชนซาอุดิอาระเบีย และการจัดงานไทยซาอุดิ Business Forum พร้อมกิจกรรมจับคู่ธุรกิจเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ทางการค้าของสองประเทศ จัดคณะเดินทางเยือนเมืองดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ขยายการค้าในกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง จัดงาน Thailand China Investment Forum นำเสนอผลการศึกษาโอกาสการเพิ่มการค้าการลงทุน ระหว่างไทยและจีน จัดงานเวียดนาม Thailand High Level Business Meeting และยังมีบทบาทสำคัญในการจัดงาน APEC CEO Summit 2022 ต้อนรับผู้นำประเทศและผู้นำองค์กรระดับโลก เป็นเวทีแสดงวิสัยทัศน์ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก สนับสนุนการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยในปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังได้ให้การต้อนรับคณะผู้แทนการค้า ผู้แทนระดับสูงของต่างประเทศ รวม 33 คณะ รวมถึงการลงนามบันทึกความเข้าใจกับหอการค้า และอุตสาหกรรมเวียดนาม การลงนาม MOU กับ The Chamber of Commerce and Industry of Uzbekistan Federation of Telangana and Andhra Pradesh Chambers of Commerce and Industry เป็นต้น ด้านการเกษตรและอาหาร เร่งสร้างความรู้ความเข้าใจสำหรับผู้ประกอบการ ในการนำเอา BCG และ ESG Model มาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจ พร้อมขยายผลโมเดล Success Case เกษตรมูลค่าสูงในพื้นที่เป้าหมาย ตามแผนการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับอาหารแห่งอนาคต และการพัฒนาสินค้าปศุสัตว์ไทย อาทิ กิจกรรม Exclusive Food Talk ถ่ายทอดแรงบันดาลใจของผู้ประกอบการ สัมมนา Thailand Future Food 2022 การลงนามความร่วมมือ MOU การสร้างความร่วมมือในการส่งมอบอาหารส่วนเกิน ที่มีความปลอดภัยจากผู้ประกอบการอาหาร สู่ผู้ขาดแคลนอาหาร สัมมนาปศุสัตว์ออนไลน์ ช่วยคิด ช่วยทำ พัฒนาสินค้าปศุสัตว์ไทย การขยายผลโครงการส่งเสริมเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงการจัดทำประเด็นข้อเสนอภาครัฐ เพื่อขจัดอุปสรรคของภาคธุรกิจ การส่งเสริมการใช้มาตรฐานสากลในธุรกิจประมงและอุตสาหกรรมต่อเนื่อง การผลักดันนโยบายการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว ให้ขึ้นทะเบียนแรงงานถูกกฎหมาย ด้านการท่องเที่ยวและบริการ ยกระดับการท่องเที่ยวคุณภาพสูงผ่านการขยายผล Happy Model ไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่จริง พร้อมจัดทำคู่มือเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนา และเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการการท่องเที่ยวใน 5 จังหวัดนำร่อง และพัฒนาแอปพลิเคชันทักทาย ให้เป็นแพลตฟอร์มท่องเที่ยวแห่งชาติ การเดินหน้าสร้างโอกาส และยกระดับช่องทางการตลาดของสินค้าไทยในระดับโลก ผ่านการจัดงาน THAIFEX Anuga Asia 2022 และงานแสดงสินค้าเสมือนจริง โดยมีผู้ซื้อทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมกว่า 51,000 รายจาก 111 ประเทศ เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 6,600 ล้านบาท การเชื่อมโยงความร่วมมือกับเครือข่าย หอการค้าจังหวัด ได้ดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจส่วนภูมิภาค อาทิ ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดทำแผนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจภูมิภาคเอกชน กิจกรรมเยี่ยมเยือนหอการค้าจังหวัด รับฟังข้อเสนอแนะของภาคเอกชนในแต่ละพื้นที่ จัดงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ ครั้งที่ 40 ณ จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้แนวคิด Enhancing Thailand Competitiveness พร้อมนำเสนอสมุดปกขาวต่อรัฐบาล เพื่อนำไปพิจารณาแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจ สมาคมการค้า จัดงานสัมมนาสมาคมการค้าประจำปี 2565 ผนึกกำลังความร่วมมือเครือข่ายในการร่วมสร้างความเข้มแข็ง และเชิดชูเกียรติให้กับสมาคมการค้าต้นแบบที่มีการบริหารจัดการที่ดี หอการค้าต่างประเทศ นำคณะประธานหอการค้าต่างประเทศในประเทศไทย เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรี รวมถึงการจัดงาน Enhance the Dot ตอกย้ำความพร้อมในการอำนวยความสะดวกด้านการดำเนินธุรกิจของนักลงทุนต่างชาติในประเทศไทย การพัฒนาสังคมและธรรมาภิบาล ได้มีการจัดโครงการเศรษฐกิจพอเพียงสัญจร 4 ภาค การเสวนาออนไลน์ สร้างโอกาสในวิกฤต พลิกธุรกิจด้วยเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งจัดโครงการประกาศเกียรติคุณจรรยาบรรณดีเด่น หอการค้าไทยครบรอบ 20 ปี เพื่อเชิดชูเกียรติสมาชิก และผู้ประกอบธุรกิจที่ยึดมั่นในหลักการดำเนินธุรกิจ บนพื้นฐานการมีจรรยาบรรณและธรรมาภิบาลเป็นต้น กลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ระดมอาสาสมัคร YEC ทั่วประเทศ สนับสนุนการจัดงาน APEC CEO Summit 2022 การนำคณะประธาน YEC เข้าพบนายกรัฐมนตรี เพื่อรายงานผลความคืบหน้าโครงการนำร่องของคนรุ่นใหม่ในการพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาค ในโอกาสครบรอบ 90 ปีหอการค้าไทย ปี 2566 เรามุ่งมั่นที่จะเชื่อมโยงการทำงานกับทุกภาคส่วน ภายใต้แนวคิด Connect Competitive และ Sustainable โดยหอการค้าตั้งเป้าหมายระดมสมาชิกทั่วประเทศจาก 100,000 รายเป็น 200,000 ราย และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในทุกมิติ เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนของเศรษฐกิจไทยต่อไป